จับเข่า เล่าเรื่องผี
ความเดิมตอนที่แล้วหลวงพ่อนามว่าคำแกได้ให้ลุงคมตามพวกลุงสีไปเนื่องจากว่าลุงคมแกได้เรียนรู้อาคมจากทางประเทศเพื่อนบ้านมาดูเหมือนว่าหลวงพ่อจะดูเป็นกังวลใจในเรื่องที่พวกพบจะออกเดินทางแกได้กล่าวถึงชะตาที่ไม่น่าจะดีถึงกระนั้นพวกพบก็ยังเลือกที่จะเดินทางตัดไปทางหมูเขาได้ทรยศพวกพบขโมยทองที่ลุงสีเก็บเอาไว้เป็นของตัวดีที่ว่าทั้งสองรู้ทันและตามไปเอาคืนมาได้ พวกเขาปลอมตัวเพื่อจะเดินทางไปขายทองส่วนอีกทางก็มีบางสิ่งที่กำเนิดขึ้นมาใหม่มันกำลังกัดกินเนื้อมนุษย์จนเศษชิ้นส่วนกระจัดกระจายไปทั่วรอบๆป่าเนื้อหนังอันดูเละเทะเน่าไม่สมประกอบมันกลับฟื้นฟูอย่างน่าประหลาดก่อนจะรับชมรับฟังผมขอสักหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เศษชิ้นส่วนที่กระจัดกระจายไปทั่วป่ามันมาพร้อมกับร่างร่างหนึ่งกำลังนั่งยองๆกัดกินเคี้ยวเนื้อด้วยความอภิรมย์ทุกการกระเดือกเนื้อของมนุษย์ลงคอผิวหนังก็ฟื้นฟูตามไปด้วย ร่างอันเปลือยเปล่าของผู้กัดกินกลับมาคล้ายกับมนุษย์ปกติอีกทั้งยังเยาว์วัยกว่าครั้งก่อนหน้าป้าแช่มค่อยๆลุกขึ้นยืนหลังจากริมรสเนื้อของผู้คนระแวกนั้นเรียบร้อยจากอดีตเธอเคยเป็นหญิงสภาพวัยกลางคนผิวหนังเหี่ยวย่นมีริ้วรอยทว่าตอนนี้เปลี่ยนไปอย่างผิดหูผิดตาเมื่อผิวกายเนียนนุ่มขาวผ่องคล้ายกับสาวแรกรุ่นอย่างไรอย่างนั้นส่วนทรงองค์เอวจะเรียกได้ว่านางแบบเลยก็ไม่ผิด ทว่าบนร่างที่สวยงามมีโลหิตและเศษเนื้อมากมายชโลมไปทั่วกายเธอยื่นแขนทั้งสองข้างออกมาเบื้องหน้าดูผิวพรรณอันเพิ่งได้มานี้ งามยิ่งนักไอ้พวกสยามเทรดดิ้งบังคับให้กูกินเนื้อมนุษย์แค่นานๆครั้ง ทำให้กายกูแก่ชราควบคุมอาคมอวิชชาสิ้นแต่ตอนนี้กูจะถือชะตาของตัวเองไม่ให้ใครมาขีดเขียนได้อีกป้าแช่มคิดทันใดนั้นเสียงรถจอดตรงริมถนนก็ดังขึ้นมันดังเข้ามาในป่าตรงที่ป้าแช่มยืนอยู่ขณะนี้เรียกเธอว่าป้าแช่มคงจะไม่ได้อีกแล้วด้วยความเยาว์วัยที่เธอถือครองหญิงสาวค่อยๆเดินตรงออกจากป่าด้วยแววตาที่ตื่นกลัวทำกายให้สั่นเทา แช่มเดินตรงไปที่รถที่จอดอยู่ขอบทางมองผ่านๆป่าเห็นทะลุเป็นรถยนต์คันหรู มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าครับเสียงชายหนุ่มคนหนึ่งตะโกนเข้ามาแช่มรีบเดินตรงไปหาชายหนุ่มคนนั้นทางชายหนุ่มเห็นร่างสาวเปลือยเปล่าอีกทั้งท่าทางของเธอดูกลัวเนื้อตัวก็เปรอะเปื้อนคุณเกิดอะไรขึ้นชายหนุ่มขับรถหรูกล่าวด้วยความตระหนกแช่มเธอไม่ได้ตอบนอกจากร้องไห้เหมือนกับคนเสียสติชายหนุ่มรีบถอดเสื้อสูทที่เขาใส่คลุมร่างของหญิงสาวตรงหน้าเขามองไปรอบๆเห็นรถที่จอดไร้คนขับอยู่คันหนึ่ง ชายหนุ่มรีบควักโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อจะโทรหาตำรวจขณะที่ชายหนุ่มคนนี้กำลังควักโทรศัพท์ออกมาหญิงสาวพุ่งเข้าสวมกอดเขาด้วยท่าทางกลัวๆทำให้ชายหนุ่มต้องบอกว่าประเดี๋ยวผมโทรหาตำรวจให้ใครทำอะไรคุณ หญิงสาวส่ายหัวปากบอกว่าอยากออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุดพวกนั้นยังอยู่ในป่าหากไม่รีบจะอันตรายเอาชายหนุ่มมองเข้าไปในป่ารกทึบเมื่อเห็นว่าบรรยากาศมันดูน่าวังเวงไม่น้อยอีกทั้งรถนานๆทีจะผ่านมาด้วยจึงทำให้เขาเริ่มกลัวรีบพาตัวหญิงสาวขึ้นรถพากันขับออกจากที่นั่นโดยทันที ระหว่างขับรถตามทางไปเรื่อยๆชายหนุ่มยังคงถามย้ำคำเดิมบอกว่าตนนั้นจะโทรหาตำรวจให้เขากราบขณะขับรถและชำเลืองตาไปมองเมื่อพูดจบประโยคปรากฏว่าเห็นหญิงสาวคนนี้กำลังบ่นพึมพำบางสิ่งแต่ในหัวก็ไม่ได้สงสัยในคำพูดที่เธอพูดเนื่องจากว่าดวงตามันแอบชำเลืองมองเรือนร่างซึ่งหญิงสาวคนนี้ก็นั่งด้วยท่าทางไม่ระวังเห็นเนินปทุมถันเป็นช่วงๆความคิดในหัวอีกสิ่งดังก้องขึ้นมาว่าตนนั้นมีคนรักอยู่แล้วซึ่งกำลังวางแผนแต่งงานในเดือนหน้าจะมาคิดอกุศลแบบนี้ไม่ได้ แม้จะเป็นชายแต่ก็ยังมีความคิดดีๆอยู่บ้างเขาจึงตัดสินใจไม่มองหญิงคนนี้อีกเพื่อลดกิเลสตัณหาในใจเพ่งจิตมองแต่ทางเบื้องหน้าเขาพยายามคิดหาวิธีเริ่มบทสนทนาเผื่อว่าเธอคนนี้ยังกลัวอยู่ ไปถามเธอย้ำเช่นนั้นเธอก็คงไม่กล้าที่จะพูดจึงเริ่มจากการถามชื่อของเธอ หญิงสาวหยุดร่ำไห้เอื้อมมือมาจับหน้าขาของชายหนุ่มทำให้ชายหนุ่มต้องหันไปมองหน้าสายตาประสานเห็นถึงใบหน้าสวยๆที่มีน้ำตาคลอเบ้าเธอพูดขึ้นมาว่า ฉันชื่อฟ้า แล้วคุณชื่ออะไร เธอกล่าวด้วยน้ำเสียงที่ออดอ้อนชายหนุ่มรีบหันกลับไปมองทางพร้อมกับพูดว่า ผมชื่อเอ็มครับคุณใจเย็นๆนะบอกผมได้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเปลือยล่อนจ้อนแบบนั้น แล้วที่ติดอยู่ตรงตัวของคุณมันเลือดใช่หรือเปล่าชายหนุ่มกล่าวด้วยท่าทางตระหนกนิดๆทันใดนั้นมือของหญิงสาวที่เคยจับอยู่หน้าขาของชายหนุ่มค่อยๆเลื่อนขึ้นมาตามหน้าอกกระทั่งมาสัมผัสที่แก้มเอ็มรู้สึกถึงการกระทำรีบพงพรวดพูดขึ้นมาว่าคุณจะทำอะไร ผมมีคนรักอยู่ชายหนุ่มพูดยังไม่ทันจบหญิงสาวจับแก้มดันหน้ามาทางตนเธอไม่รอช้าจูบประทับริมฝีปากลงไปในทันที ชายหนุ่มนามว่าเอ็มกำลังขับรถทำให้รถนั้นส่ายเล็กน้อยแต่ด้วยขับไม่เร็วมากจึงทำให้ไม่เกิดอุบัติเหตุใดๆ ในคราแรกเอ็มยังคงดิ้นเพราะการกระทำปุบปับของหญิงสาวทว่าเมื่อจูบไปอีกอึดใจเดียวชายหนุ่มเริ่มเคลิ้มอย่างน่าประหลาดจังหวะนั้นเองหญิงสาวดึงใบหน้าของตนออกจากชายหนุ่ม เลือดและเศษเนื้อติดเกลอะกรังรอบๆริมฝีปากของเอ็มฟ้าหรือป้าแช่มกลับมานั่งกอดอกด้วยใบหน้านิ่งเฉยส่วนเอ็มเขานั้นมองหญิงสาวอย่างไม่วางตาใจกระหายอยากจะทำอะไรมากกว่าจูบนัก พาฉันไปที่บ้านหน่อยสิ ฉันอยากจะเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำอาบท่าล้างเนื้อล้างตัว หากว่าคุณจะกระหายอยากทำอะไรมากกว่าจูบเอ็มเมื่อได้ฟังเขาก็ไม่รอช้าขับรถบึ่งไปที่บ้านของตนซึ่งบ้านของชายหนุ่มอยู่ในเมืองจะเรียกว่าใจกลางเมืองเลยก็ว่าได้เมื่อขับรถมาถึงที่พักผลปรากฏว่ามันเป็นคอนโดซึ่งหญิงสาวรีบหากระดาษทิชชู่อันอยู่ในรถนั้นมาเช็ดปากและเนื้อตัวเพื่อไม่ให้ใครสงสัย ก่อนจะเข้าคอนโดได้มีรปภ.ตรวจบัตรเข้าก่อนซึ่งเป็นเรื่องปกติของคอนโดในทุกๆที่หญิงสาวเอาเสื้อสูทมาห่มกายนอนพิงกับประตูปกปิดร่างอันเปลือยเปล่าให้มิดชิดเหตุว่าสูทตัวนี้มันตัวใหญ่ยาวไปจนถึงขาอ่อนรถของเอ็มขับมาภายในรปภ.วิ่งปรี่ทำหน้าที่เหมือนทุกทีเอ็มลดกระจกลงเล็กน้อยเพื่อจะเอาบัตรประทับเครื่องสแกนให้ที่กั้นมันเปิดออกทว่าจังหวะนั้นเองรปภ.ชายฉกรรจ์ก็รีบวิ่งมาตะเบะพูดเสียงดังว่าสวัสดีครับคุณเอ็มขณะกล่าวสายตาพยายามชำเลืองมองไปยังอีกบุคคลที่นั่งอยู่ข้างๆชายชื่อว่าเอ็มแต่ชายหนุ่มกลับชะโงกหน้ามองตามสายตาของรปภ.ไปบดบังทัศนวิสัยของเขาพอดีทำให้รปภ.เห็นใบหน้านิ่งๆของชายหนุ่มนามว่าเอ็มสะดุ้งด้วยความกลัวก่อนที่จะรีบหันหลังกลับเข้าไปในป้อมยามเอ็มรีบปิดกระจกขับรถเข้าไปในที่จอดที่อยู่ในตึกรปภ.คนนี้ยังมองตามแม้อยู่ในป้อมแล้วแต่ด้วยที่กระจกรถของเอ็มมันมืดจึงทำให้เขานั้นมองไม่เห็นภายใน เพื่อนที่กำลังทำหน้าที่นั่งมองกล้องวงจรปิดตามปกติของทุกวันเห็นท่าทางแปลกๆของเพื่อนก็รีบถามว่า เอ็งเป็นอะไรของเอ็งวะ เพื่อนได้ยินก็ตอบทันทีว่า ก็ข้าเห็นเหมือนผู้หญิงนั่งข้างๆคุณเอ็มนะสิ เห็นไม่ถนัดตาคุณเอ็มเอาหัวมาบดบังเสียก่อนเพื่อนรปภ.ได้ยินก็พูดขึ้นว่า จะเป็นไปได้อย่างไร เอ็งตาฝาดแล้วล่ะมั้งคุณเอ็มไม่เคยให้ผู้หญิงคนไหนนั่งรถซุปเปอร์คาร์ของเขานอกจากคุณสอนแฟนของเขาเท่านั้น ขนาดเพื่อนผู้หญิงยังไม่ให้เลยเขารักคุณสอนจะตายเอ็งตาฝาดแล้ว ข้าว่าเอ็งเอาเวลามาทำการทำงานดีกว่าประเดี๋ยวจะซวยเอา มาเผือกลูกบ้านในคอนโดยิ่งเป็นคุณเอ็มด้วยสิ้นคำเพื่อนรปภ.ขี้สงสัยก็พูดสวนทันทีว่า ก็ข้าอยากรู้นี่หว่า ข้าไม่ตาฝาดแน่นอน แม้จะเห็นไม่ชัดก็ตาม ว่าแต่เอ็งมาด่าข้าว่าสอดรู้สอดเห็นแต่ฟังจากที่เอ็งเล่าประวัติของคุณเอ็มเอ็งรู้มากไปนะ คำพูดของรปภ.ขี้สงสัย ทำให้รปภ.ผู้เป็นเพื่อนยิ้มเขินๆก่อนจะพูดต่อว่าเอาเป็นว่าเราก็ดูในกล้องวงจรปิดก็ได้ไม่ใช่หรือวะที่เราทำก็ไม่ได้จะไปสอดรู้สอดเห็นแต่เพื่อความปลอดภัยมันเป็นหน้าที่อีกอย่างคุณสอนก็ดีกับพวกเรามากด้วยเธอมักจะซื้อของกินมาฝากเราเสมอๆเพื่อนรปภ.ที่สงสัยก็พูดขึ้นทันทีว่า เอ็งอย่ามาอ้างใช้หน้าที่และคุณสอนเป็นข้ออ้างเลย เอ็งก็อยากรู้เหมือนข้านี่แหละทำให้เพื่อนพูดสวนว่าพูดมาแบบนี้แสดงว่าไม่อยากดูรปภ.ที่สงสัยก็ตอบสวนทันทีว่าดูสิ้นคำเขาทั้งสองพยักหน้าสอดรู้สอดเห็นกันเป็นปี่เป็นขลุ่ยหน้าจอที่แบ่งกันเป็นภาพช่องสี่เหลี่ยมหลายๆจุดจากกล้องวงจรปิดที่ติดเอาไว้ได้แสดงมารปภ.ทั้งสองคนจับตามองไปที่ชั้นจอดรถ VIP ซึ่งเป็นที่จอดส่วนตัวของลูกบ้านผู้ซื้อเพนท์เฮาส์พบรถคุณเอ็มจอดเข้าประจำที่พอดีทั้งสองรอลุ้นดูว่าจะเป็นใครออกมาจากรถมุมกล้องตรงนี้มันเห็นภาพเต็มๆพอดีขณะที่ทั้งสองจ้องภาพอยู่เอ็มชายหนุ่มก็ลงมาก่อนเขารีบวิ่งไปเปิดประตูอีกฝั่งหนึ่งใจรปภ.ทั้งสองเต้นตึกตักกระทั่งว่าผ่านไปครู่หนึ่งเอ็มชายหนุ่มก็ปิดประตูรปภ.ทั้งสองมองหน้ากันเหตุว่าไม่เห็นใครลงจากรถของชายหนุ่มเลยเพื่อนรปภ.ที่จ้องจออยู่ก็พูดขึ้นมาว่าไหนวะ ไม่เห็นมีอะไรเลยเอ็งตาฝาดเสียเวลาข้าจริงๆคำพูดของเพื่อนทำให้ชายรปภ.อีกคนบอกว่า ก็ข้าเห็นจริงๆนะเว้ย แล้วคุณเอ็มจะวิ่งไปเปิดประตูรถอีกข้างหนึ่งทำไมวะหากไม่มีคนนั่ง คำพูดของชายคนนี้ทำให้ชายอีกคนได้คิดตามมันก็จริงอย่างที่เพื่อนกล่าวพวกเขาจึงขยายหน้าจอเพื่อมองให้ชัดๆปรากฏว่ามันก็ยังปกติเห็นเพียงแค่เอ็มยืนอยู่คนเดียวทว่าระหว่างที่รปภ.ทั้งสองจับตามองภาพอยู่นั้นพวกเขาจับสิ่งผิดสังเกตได้ว่าเอ็มกำลังทำท่าทำทางเหมือนกับพูดคุยอยู่กับใครบางคนมือทำท่าเหมือนกับโอบกอดหรืออะไรสักอย่าง ชายรปภ.ผู้มองผ่านหน้าจอมองหน้ากันด้วยหน้าตาคิ้วขมวด ทั้งคู่ค่อยๆยื่นหน้าเข้าไปใกล้มอนิเตอร์ทันใดนั้นภาพมันก็ติดติดดับดับๆราวกับกล้องเสียเผยภาพรูปร่างเหมือนหน้าคนเต็มจอทำให้รปภ.สองนายร้องโหวกเวกโวยวายตกใจเกือบจะหงายหลังทำให้หัวหน้ารปภ.ที่เดินตรวจตาอยู่แถวๆนั้นได้ยินและหันไปมองต้นตอของเสียงจนกระทั่งเห็นท่าทางของลูกน้องตนกำลังโวยวายและแตกตื่นผ่านกระจกใสๆของป้อมยามเขาพูดขึ้นมาทันทีว่า ไอ้พวกบ้านั้นมันทำอะไรของมันกัน คำพูดท่าทางโมโหมาพร้อมกับเท้าที่ซอยทีเดินตรงไปยังลูกน้องเฮ้ยพวกเองเป็นบ้าอะไรกัน ทำอะไรกันอยู่วะ หนึ่งในรปภ.ใต้บังคับบัญชาก็พูดขึ้นมาทันทีว่าหัวหน้า พวกผมเห็นผีครับเขากล่าวมาพร้อมกับชี้ไปยังหน้าจอหัวหน้ารปภ.ที่ได้ยินก็พูดขึ้นว่า ฮะอะไรนะ หากพวกเองยังทำท่าทางกริยาไม่เหมาะสมข้าจะถอดออกให้หมด ว่าแต่พูดอะไรนะข้าได้ยินไม่ถนัดเพื่อนอีกคนเมื่อได้ยินว่าหัวหน้าจะไล่ออกหากพูดเรื่องไร้สาระหรือทำท่าทีแปลกๆเขาเอามือไปปิดปากเพื่อนของตนก่อนจะพูดกับหัวหน้าแทนเพื่อนว่า มันบอกว่าเป็นฝีครับหน้าจอชั้นจอดรถของคุณเอ็มก็เสียด้วยมันว่างี้ครับทางหัวหน้ามองตามนิ้วของคนชี้ก่อนจะพูดว่า เป็นฝีแล้วมาบอกข้าทำไมวะ ก็ไปหาหมอรักษาสิวะ แล้วส่วนไอ้กล้องที่เสียเนี่ยก็โทรตามช่างให้ไปซ่อมคิดเองไม่เป็นหรือไง ท่าทางกริยาควรจะเหมาะสมด้วย เราเป็นรปภ.คอนโดระดับพรีเมียมทำท่าทางกระโตกกระตากไม่ได้รปภ.ทั้งสองทำหน้าสลดกล่าวขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นทันทีหัวหน้าจึงรีบพูดขึ้นว่า อย่าให้มีครั้งต่อไป ข้าไม่ปล่อยพวกเองเอาไว้แน่ชายสองคนไม่ได้พูดอะไรนอกเหนือจากคำว่าขอโทษในจังหวะนั้นเองเสียงพูดของหญิงสาวผู้หนึ่งก็พูดขึ้นมาว่า พี่อย่าว่าลูกน้องมากขนาดนั้นสิคะ พวกเขาก็สำนึกผิดแล้ว ชายสามคนผู้มีหน้าที่เป็นรปภ.หันไปหาเจ้าของเสียงผู้พูดปรากฏว่าเป็นคุณสอนแฟนของเอ็มนั่นเองเธอเดินถือของติดไม้ติดมือมาอย่างพลุงพลังรปภ.สามคนเห็นก็ตะเบะกล่าวสวัสดีหญิงสาวพร้อมเพรียงจากนั้นหัวหน้ารปภ.ก็พูดขึ้นว่า ก็เจ้าพวกนี้ทำเป็นเล่นไม่มีระบบระเบียบครับผมก็ต้องสั่งสอนเสียหน่อย หญิงสาวหน้าตาน่ารักผิวขาวและท่าทางอ่อนหวานยิ้มด้วยใบหน้าเป็นมิตรก่อนจะพูดว่า เอานาพวกเขาอาจจะแค่ผ่อนคลายเล็กๆน้อยๆพักเรื่องเครียดมากินขนมก่อนดีกว่าพอดีสอนไปคุยกับลูกค้ามาข้างๆบริษัทมีขนมเจ้าอร่อยเจ้าดัง จึงซื้อติดไม้ติดมือมาฝากทุกคนหัวหน้ารปภ.ก็พูดขึ้นทันทีว่า คุณสอนผมละเกรงใจจริงๆซื้อของฝากติดไม้ติดมือมาให้พวกเราตลอด คุณสอนเก็บไว้กินบ้างเถอะครับ หญิงสาวนามว่าสอนกล่าวตอบทันทีว่า หนูซื้อมาเผื่ออีกชุดแล้วไม่ต้องเป็นห่วงไปค่ะ เอ็มเขาชอบขนมร้านนี้ด้วยสอนกล่าวทำให้หัวหน้ารปภ.พูดขึ้นว่า เช่นนั้นผมไม่เกรงใจแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับคุณสอน ชายทั้งสามกล่าวพร้อมเพรียงกันพร้อมกับตะเบะก่อนจะรับขนมจากมือหญิงสาวมาวางไว้ในป้อมยามขณะที่สอนกำลังเดินกลับไปที่รถเพื่อจะขึ้นไปห้องของเธอหัวหน้ารปภ.
หันมองหน้าลูกน้องคนหนึ่งซึ่งเป็นรปภ.ขี้สงสัยหัวหน้าขยิบตาสองสามครั้งพร้อมกับสะบัดหน้าไปทางหญิงสาวนามว่าสอนทำให้รปภ.คนนี้พูดขึ้นมาเบาๆว่า หัวหน้าครับ ผมก็รักหัวหน้าในแบบ ผู้ใหญ่นะครับเพียงสิ้นคำเท่านั้นหัวหน้าก็พูดขึ้นมาว่า กวนตีนใช่ไหม ไปช่วยถือของคุณสอนซะสิ เอ๊ะไอ้นี่ทำให้เพื่อนรปภ.อีกคนหัวเราะในความเปิ่นของชายคนนี้ หัวหน้าหันขวับไปที่ชายผู้แอบหัวเราะถามว่ามีอะไรน่าขำก็ทำงานไปสิ สิ้นคำชายรปภ.ได้ยินคำสั่งสะดุ้งครั้งหนึ่งก่อนจะรีบไปนั่งประจำหน้าจอลากโทรศัพท์ประจำป้อมมาโทรหาช่างซ่อมกล้องวงจรปิดอย่างแข็งขันส่วนทางรปภ.ที่วิ่งตามหญิงสาวไปเขาก็รีบเรียกหญิงสาวพร้อมกับพูดออกมาว่าคุณสอนครับ ให้ผมช่วยถือของขึ้นไปส่งที่ห้องไหมครับหญิงสาวหันมายิ้มกราบขอบคุณอย่างอ่อนน้อมแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูขับรถขึ้นไปกดลิฟต์ก็ถึงห้องแล้วพี่รปภ.ไปทำงานก่อนดีกว่าหัวหน้าจอมดุจะบ่นอีกสอนกล่าวด้วยใบหน้ายิ้มยิ้มแฝงไปด้วยคำติดตลกทำให้รปภ.รายนี้ตะเบ๊กล่าวขอบคุณอีกครั้งหญิงสาวจึงหันหลังเดินไปที่รถต่อทว่าจังหวะนั้นเองรปภ.ก็เรียกหญิงสาวคนนี้อีกรอบทำให้สอนต้องหันมาหาคู่สนทนาอีกครั้งคะสอนกล่าวรปภ.นายนี้คิดจะพูดในสิ่งที่ตนเห็นให้กับหญิงสาวได้ฟังแต่ทว่ามันก็มีคำด่าของหัวหน้ามันมาแทรกในความคิดเสียก่อน เขาไม่กล้าที่จะพูดเรื่องไร้สาระและไม่แน่ไม่นอนให้หญิงสาวได้ฟังจึงพูดเบี่ยงประเด็นจากสิ่งที่อยากกล่าวในจิตว่า ขับรถดีๆนะครับคุณเอ็มกลับมาถึงแล้ว สอนยิ้มกล่าวขอบคุณอีกครั้งแล้วก็ก้มหัวแทนการสวัสดีเนื่องจากว่ามือของเธอถือของไม่ว่างจากนั้นสอนก็ขับรถขึ้นไป รปภ.เดินกลับมาประจำที่ป้อมทำให้หัวหน้าถามว่า ทำไมไม่ช่วยคุณสอนถือของวะรปภ.จึงบอกเหตุผลกับหัวหน้าที่ได้ยินก็ไม่ได้พูดอะไรนอกจากจะเดินจากไปเพื่อตรวจตาต่อ ตัดไปทางของหญิงสาวนามว่าสอนเธอขับรถวนขึ้นตึกที่จอดรถ จนมาถึงที่จอดรถของผู้มีเพนท์เฮาส์เธอเห็นรถแฟนของเธอที่จอดอยู่ในซองที่ประจำในหัวคิดว่าทำไมเอ็มไม่โทรมาบอกว่าถึงที่พักแล้ว ทั้งที่ปกติเขาจะรายงานอยู่เสมอ ทว่าสอนก็ไม่ได้คิดอะไรเมื่อมองไปยังถุงขนมร้านโปรดของเอ็มหญิงสาวรีบคว้าถุงขนมและข้าวของอีกจำนวนหนึ่งเดินตรงไปที่ลิฟต์มุ่งตรงไปยังห้องพักชั้นบนสุดของคอนโดหรู เมื่อลิฟต์มาถึงก็ต้องพบกับพรมแดงที่ปูอย่างเรียบหรูของทางเดินทั้งชั้น ซึ่งชั้นทั้งชั้นก็เป็นของเอ็มเพียงคนเดียว ตามทางประดับประดาไปด้วยแจกันราคาแพงที่วางอยู่บนโต๊ะไม้สัก แกะสลักอย่างวิจิตรมันแทรกด้วยกระถางต้นไม้ราคาแพงที่วางสลับ กระทั่งสอนเดินมาถึงหน้าประตูบานใหญ่ที่เปิดจากตรงกลาง มีลายแกะสลักเป็นรูปมังกรสีทอง หัวเลื้อยลงมาตรงกลางประตูพอดี มีด้ามจับสีทองยืดยาวออกมา สอนกดกริ่งตามปกติของทุกวัน หากใครมาถึงก่อนก็จะกดกิ่ง เพื่อให้คนข้างในได้รู้ตัว เป็นมารยาทเล็กๆ แม้ว่าเธอและเอ็มจะมีกุญแจห้อง ทว่าก็ไม่มีเสียงใดตอบกลับมา หรือเอ็มมาเปิดประตู สอนลองกดกริ่งอีกครั้งหนึ่ง ผลก็เป็นเช่นเดิม ทำให้หญิงสาวบ่นพึมพำขึ้นมาว่า ปกติเอ็มจะมาเปิดประตูให้ตลอด หรือว่าเขาจะไม่สบาย เป็นลมเป็นแล้งในห้อง หญิงสาวเมื่อพูดออกมา เธอก็เริ่มเป็นห่วง ยอมวางของที่ถือมาอย่างพลุงพลัง เพื่อจะหากุญแจเปิดเข้าไปภายในห้องแทน จังหวะนั้นเอง เสียงฝีเท้าก็เดินตรงมาอย่างหน้าประตู เอาล่ะครับ เอ็มชายหนุ่มเขาจะเป็นอะไรหรือเปล่า ปอบประแชมหรือฟ้านำในบัดนี้ ดูเหมือนจะมีเรื่องบาดหมางกับสยามเทรดดิ้ง ภูมิหลังของเธอจะเป็นอย่างไร แล้วรปภไม่เห็นฟ้าจากกล้อง หรือพวกเขานั้นตาฝาด เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อนั้น โปรดติดตามในตอนหน้าผจญภัยล่าสมบัติแดนผีดิบ หากท่านผู้ชมชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ รักท่านผู้ชมมากๆ ไม่เชื่อ อย่าลบหลู่
ถ้าเพื่อนๆชอบ ฝากกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดทางจับเข่าเล่าเรื่องผีก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ